พอแล้วค่ะ เห็ดเหลือง เบิ่งเด้อ
Don't walk on them now.
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่
Oj, oj, oj.
โอ้ย
Många, många.
Många. มีอีก ยังมีอีก
Okej, så.
นี่ค่ะ อันนี้ยังดอกน้อยอยู่ แล้ว พ้ออีกแล้วค่ะ อีก เห็นบ่ นี่ ยาวไปอีกพุ้น เก็บก่อนเด้อ มาค่ะ หานำกัน อู้ พ้ออีกแล้ว อยู่นี่ไง สอง สาม สี่ ห้าดอก อึบ ย่างต่อ อึบ วิ พ้ออีกแล้ว นั่นอีก พู้นน่ะ โอ้ย Yo, wait, wait. I take here first. โอ้ หลายแฮงมื้อนี้ เบิ่งค่ะ น้อยๆ เต็มเลย โอ้ กล้องคือบ่โฟกัส น้อยๆ เต็มเลย พ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดเผิ้งหวาน โอ้ อึบ โอ้ย บ่แม่นเห็ดกินเด้อ จักเห็ดหยังหลายคัก เดี๋ยวไปเก็บเอาเห็ดเผิ้งหวานกัน นี่ค่ะ สิถ่ายให้เบิ่งป่าบ้านเขาเป็นจั่งใด พุ้นพ่อใหญ่ย่างอยู่พุ้น <laughs> พ่อใหญ่ว่าเมื่อยแล้วกลับบ้านพุ้นน่ะ มื้อนี้ก็รอชมสรุปผลงานเด้อค่ะ ตอนฮอดบ้าน ปึ๊บ นี่ก็ผลงานมื้อนี้เด้อจ้ะ ได้เห็ดเผิ้งสามดอก <laughs> นอกนั้นมีแต่เห็ดเหลือง เอา มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ